พี่โตนครับ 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 ไปแล้ว สวัสดีเจ้า ไอ้เพชรเนี่ยหยังกิ๋นเจ้า
อ๋อ วันนี้ก็กำลังทำพริกแกงส้มของภาคใต้นะครับ ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องเพื่อนแม่ทุกคนที่อยู่ทั้งภาคใต้ ภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลางมากินด้วยกันนะครับ
แก๋งส้มอะหยังเจ้า โอ้ แก๋งส้มอันนี้กะ แก๋งส้มไหลบัวนี่กะเจ้า
แกงส้มไหลบัว แกงส้มปลาช่อน
ปลาช่อน อันนี้ตังเหนือว่าป๋าหลิมเจ้า แก๋งส้มป๋าหลิมใส่หน่อบัว แต่คนตังนี้เปิ้นว่าไหลบัวนะเจ้า ไอ้เพชรจะเยียะคนเดียวเนาะ
<laughs> ครับ ผมก็ทำคนเดียวครับ แล้วถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ให้คุณแม่มาช่วยครับ
มาติชมนะเจ้า บ่ต้องห่วงเจ้า ลูกทำกับข้าวลำลำ แม่ชอบ ลำเหียเจ้า ลำเหีย
ให้ดูพริกแกงส้มของน้องเพชรนะครับ
เอ้ย เหลืองอร่าม ลำเหียเจ้า ลำขนาดเจ้า ก็เดี๋ยวถ้าผ่อเนาะ แก๋งส้มไหลบัวใส่ป๋าหลิมเจ้า